เออกำลังติดตั้งเครื่องเสียงกำลังยกตู้ ลงกำลังสิลงเครื่องเสียง ใส่ในงาน ได้ความอนุเคราะห์ ของเจ้าอาวาส พระประพลาดสุจินธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่า นะครับเพิ่นให้ความ กรุณา อุปถัมภ์ให้ ในงานของแม่ใหญ่จอ นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งก็กำลังติดเม่งกันอยู่ นะ เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ด เพิ่นกำลังสิตั้งตู้ตั้งหยังนะครับ ใส่เสียง นะครับตอนนี้ นะครับ ลุงแอนยกอย่างมาแข็งแรงมีแต่คนแข็งแรงกับลุงอี ยก <laughs> นี่กำลังสิเฮ็ดห้างหดสนทั้งพี่ กำลังสิเฮ็ดห้างหด เออ ลุงต้อยลุงเสื่อมอ่าหมอสงวน สงวนหน่อยลอยลม อ่า ลุงต้อยลุงต้อย นะครับ เออกับหมอลำสมพันธ์ สมพันธ์บ่แม่นสมพันธ์คนเด้สมพันธ์สีชมพู